โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับ ชื่ออะไรวะ เอ้ยชื่อว่าอะไรวะ War Thunder จำได้แล้วนะครับ เกม War Thunder นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสายเครื่องบินกันนะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นเป็น สายรถถังนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่ากดไลค์คลิปนี้ถึง5ไลค์ผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นรถถังนะครับของ Soviet นะครับ ทีมที่ผมคือประเทศที่ผมเลือกตอนนี้คือ Soviet นะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นเครื่องบินประเทศอะไรผมเดี๋ยวผมไป ปั๊มให้นะครับผมจะไปปั๊มของประเทศนั้นให้โอเคให้ชมพร้อมกันเลยใช่ไหมไปเล่นกันเลย ไม่เจออย่างมันน่าจะหานานอยู่นะ โอเคนะครับผมจะไม่ใช้บูสต์นะครับใช้บูสต์ค่อยใช้ที่หลังดีกว่า โอเค นะครับผมก็เกมนี้มันจะเป็นเกมแนว สงครามนะครับท่านผู้ชม เราจะมีทางเรือแล้วก็ทางเครื่องบินนะครับ ทางอากาศแล้วก็ทางบกนะครับ หรือว่ารถถังนั่นเองนะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยของเราผมคือเครื่องบินเนี่ยมีภารกิจที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้ววะ อ๋อเครื่องบินคือเราต้องทำลายผม กองทัพศัตรูของด้านล่างนะครับ ของบกทางบกนะของฝ่ายศัตรูให้หมดนะครับ โอเค เกมมันเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจผมเราไปเล่นกันดีกว่านะครับ ผมด่านแรกผม Ground Strike Over Meadows in Ground Strike Team โอเคไม่มีอะไรหรอกมั้ง มาแล้วนะท่านผู้ชมนะผมมีเครื่องบิน สโคปสกี้อ่ะอ่านไม่ออก ใครอ่านออกผมก็สามารถบอกได้นะครับ อันนี้ผมก็เป็น I15R นะครับ แล้วก็เป็น BB1 นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลย นะครับ เครื่องบินลำแรกที่เราใช้ผมก็คือ BB1 นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาแล้วนะ มา โอเคเครื่องบินนี้ลำนี้ก็เร็วอยู่นะครับมี400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ผมหา เนี่ยเราเจอละ มาผมมา ยังไงดีเอ้ยมีคนเอ้ยโคตรโหดเพื่อนยิงระเบิดไปเลยอะ โหเครื่องบินผ้าอะไรวะน่ะ โอ้โหยิงไม่โดนเลยแม่งยิงไม่โดนเลย โอ้ โอ้ ไอ เวน ชนเครื่องบินพัง โอ้อย่างชอบเลย ไม่พัง1 นาที 2 วิเอามาเพื่ออะไรเนี่ย มา โอเคนะครับต่อไปผมซูสโคปสกี้นะครับ I153M62 นะครับมานะผมมา ไม่ต้องเจอแล้ววะเนี่ย เป็นไงเราเจอเครื่องบินที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ นี่ แง่ไง มันไม่ชอบบุคคลที่หนึ่งไม่ถึงบุคคลที่สามใช่ปะ ไม่รู้ดิเรียกถูกเรียกผิดนะครับ โอเคนี่ไงเจอมาแล้วเจอมาแล้ว โอ้โหไม่ถนัดเลยวะ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า นี่ มาเดินแน่ๆ โอ้ what the what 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 เมื่อกี้ ปิงกิ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยชนนะชนนะ ไม่ชนว่ะ โอ้ มึงชนเครื่องบินอีกแล้ว โอ้โห ไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้ชนเครื่องบินบ่อยมากเลย พอเลยแบบนี้ ชนเครื่องบินอย่างนี้โอ้ทีมเวิร์คคูณหนึ่งเออ ดีใจตายอะดีทีมเวิร์คคูณหนึ่ง ทีมไม่ได้ยิงอะไรเลย ผมก็ไม่ได้ยิงอะไรด้วยเลย นี่ secondary weapons นะครับ เครื่องบินนี้นะครับไม่ต้อง reload นะครับดีมาก เลย มา ไม่เพื่อนผมแม่งเล่น Dead by Daylight ขึ้นเยอะจังไงวะ ผมก็จะไปเล่นน่ะถ้าอัดคลิปเสร็จผมก็จะไปเล่นนะครับ โอ้โหไม่โดนเลยดูดิดูดิดูดิ โอ้โหมันไม่โดนเลยวะ ปิงกินแน่นอนเลยเนี่ยว้าไม่ใช่ปิงหรอกโอ้เอา อ้าวยิงไม่ผมล้มเหรอผมมือไหวนะคุณนะ จริงสิวะ มาต้องยิงให้ได้ต้องยิงให้ได้อุ้มไปดิเนี่ยโหล หยุดให้ผมยิงก่อน เฮ้ยยิงไม่โดนเลย ยิงถือวะ ไม่ต้องยิงโดนซะหน่อยสิ ว้ายิงไม่โดนเฮ้ยโดนอยู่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  มาครับมา โอเคมามึงเจอแน่มึงเจอแน่เนี่ย มาไปไหนไปไหน ไปไหนมันจะไปไหนมันจะไปไหน ตายซะ โอ้ไม่ตายได้ไงอ่ะดูดิ แล้วใครแม่งไล่อยู่เนี่ยเป็นอะไรวะ ฮะ อยู่ดีๆไม่ชอบนะครับอยู่ดีๆไม่ชอบนะ เป็นยังไงล่ะโดนไปหนึ่งทีสิ โอ้โหแล้วมึง แหมที่ผมไม่ยิงแม่งมาหาเรื่องแม่งเลยนะครับดีจริงๆนะ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่มันหาเรื่องกูแล้วไม่ไหวโอ้โห ไม่ชอบตรงรู้ผิดอะไรวะ ชื่อผมมันเป็นล้อใครเนี่ย มันเป็นล้อตีนใครวะเนี่ยอยากรู้จริง โอ้ตายแล้วนะครับ ไม่ได้ สักอย่างเลย โอ้โหเฮ้ย ท่านผู้ชม ไป เรากลับไปสู่ฐานแล้วดีกว่านะครับ โอ้ย โอเค โอเคมาเราเรียกตาก็ได้นะครับ มาเรียกตากัน มาสิวะ โอเคมาผม General โอเคได้ยินได้ไหม โอเค ท่านผู้ชมได้ยินผมก็จะเล่นต่อไปแล้วกัน ไอ 15R ที่ เขาบอกว่ามันเป็น เครื่องบินแห่งการ เลี้ยวนะเขาบอกว่ามันจะ แบบถ้าเกิดแบบว่า อะไรวะ จำไม่ได้ละ ลืมไปเลยนะครับ นี่ผมต่อไปผมเป็นด่านสเปนนะครับโอ้โหสเปน it outside most teams show the store indicate target and fulfill auto text โอเคมาละ มาครับผม เราเจอแน่พวกเนี้ย โอ้ อีก5 4 3โอ้โห ว้าว PM 2.5ครับผมนี้ โอ้โห ฝุ่นควันเลยวะเนี่ยโคตรเยอะ โอ้ย โคตรเป็นอุปสรรคอะแต่ไม่ใช่อุปสรรคอะไรมากผมว่า โอเคโอเคโอเคมา มาเจอเครื่องบินนี้นะครับ นี่ยาดา284มาผมเรามาลุมเครื่องบินนี้แม่งเลยนะครับท่านผู้ชม มาอ้าวอ้าวคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกนะครับ คุณคิดว่าคุณจะมายิงเครื่องบินเพื่อนผมเหรอ ยิงแม่งมั่วโอ้โหเอาเพื่อนไม่ยิงพังไปแล้ว เพื่อนแม่งก็โหดเกิน ยิงโดนซะหน่อยดีวะ มาโดนแล้ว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  แล้วมันก็ไม่โดนเลยเห็นไหม ผมมองไม่เห็นเครื่องบินเลยนะมันอยู่ไหนวะ เออตายไม่ไหวแล้ว โอ้โหแล้ววันนี้เต็มจอเลย โอเคบอยอุ้ยอู้อะ อายคนอื่นก็เลย เครื่องเศษเครื่องบินชนตาย เป็นการตายที่โคตรโง่ที่สุดเลย เพิ่มความเร็วก่อน โคตรเร็วอะเครื่องบินเร็วเนี่ยโคตรเร็วเลย มาครับผมนะ เฮ้ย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  ปุ๊บปุ๊บมายิงรัวๆโอ้โหโหแล้ววะเนี่ย เจอซะหน่อยเดี๋ยวเจอซะหน่อยเนาะ โอ้โห ปืนพังใครยิงวะเนี่ยการแจม รู้ความเร็วก่อนรู้ความเร็วก่อน ไปดู มาแล้วมาแล้วโอ้ เลี้ยวเลี้ยวดีนะเลี้ยวดี นะครับเลี้ยวดีอยู่เลี้ยวดีอยู่ แต่คุณเจอผมแน่นะโอ้โอ้โอ้ มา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  โอ้ เอ้ยยิงโดนสิ เอ้ยเอ้ยโดนพังพังวะ เอ้ยเรียบร้อยพังไปหนึ่งเฮ้ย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  What the fuck ทำไมผมเลื่อนขึ้นมันไม่ขึ้นตามวะ อ๋อเครื่องบินผมแม่ง ปีกมันน่าจะพังนะ โอเคนะครับผม <laughs> โอ้ทำไมมันกากยังไงวะ คือใช่ไหม โอเค พวกนี้มันไม่รู้เลยแล้วนะครับ มา ให้มันบินเร็วๆหน่อย นี่นี่ ปั๊บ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 นี่มันยิงเครื่องบินนี้แน่เลย บอกเลยยิงเครื่องบินนี้ ตายสิโอเคโอเค โอเคมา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  มาผม ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะผมไม่อยากตายเร็วๆ เอา เพื่อนแม่งยิงหมดเลยหมดละ นะครับ มา เจอนะพวกเนี้ยมา เจอเครื่องบินแล้วจังหวะนี้ ยิงมันตายแน่ไหมนะ ไม่ไหวละ ผมโดนยิงมาหลายคนละ โอเค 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 มา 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 Farmer อะไรเนี่ย ไม่ต้องอ่านชื่อหรอก อย่างเงี้ยเขาก็ต้องตายอยู่แล้ว ผมจะตายวะ เฮ้ย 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 โอ้ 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 เราน่ะ ทำไมเรา ไอ้นี่เนี่ยมัน ไอ้ farmer เฮ้ย ยิงของเราเหรอ ยิงเราเหรอ เฮ้ย ยิงไม่โดนสักหน่อยเลย โดนหน่อย โดนหน่อย โดนหน่อยยังดี แล้วใครยิงตลอดเลยวะ ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี่ใช่ไหม มา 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 โอ้โห aircraft destroy หาเรื่องเหรอ หาเรื่อง โอ้โห เรียบร้อยครับ Two air target destroy โอเคนะผม ใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ผมใครที่อยากเล่นผมเกมนี้ฟรีนะครับท่านผู้ชมสามารถไปโหลดเล่นก็ได้นะผมค้นหาใน Steam เลย War Thunder นะครับผมเกมฟรีสนุกด้วยนะครับ แล้วก็สนุกอยู่แหละนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย กดไลค์ถึง 5 ไลค์ด้วยเดี๋ยวไม่เล่นใหม่ โอเค ไปละ บ๊ายบาย โอเค โอเค เจอละ